สวัสดีวันอาทิตย์ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตในธุรกิจหน้าที่การงานให้ซื้อง่ายขายคล่องกำไรงามร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีผู้ชัยบุญคำจุนพระพุทธศานสนาให้สงความปรารถนาในสิ่งที่ดีงามโดยเรียกกาชงทุกท่านทุกประการเทินส,ทสิทธิกิจจังสิทธิกรรมังขอให้กิจการงานสำเร็จ สิทธิการิยะตะถาคโตขอให้การกระทำทุกอย่างจงสำเร็จสิทธิเตโชเชโยนิจจังขอให้มีอำนาจที่ยั่งยืนสิทธิลาโพนิรันตรังขอให้มีโชคมีลาบตลอดการละนานสัพพสิทธิพระวันตุเตขอความสำเร็จทั้งหลายทั้งปวงนี้ จงมีแก่ทุกท่านเถิน